การดำเนินการเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในบทบาทของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง ตามประเด็นท้าทายและนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวตรีนุชเทียนทอง ที่มุ่งเน้นเกี่ยวกับความโปร่งใสในการปฏิบัติราชการ และนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่เน้นด้านโอกาส ความปลอดภัย คุณภาพและประสิทธิภาพ รวมทั้งสมรรถนะหลักสำคัญของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้แก่ การบริหารการเปลี่ยนแปลง การคิดเชิงกลยุทธ์ การสื่อสารและจิตบริการ เพื่อให้การผลักดันแนวนโยบายดังกล่าวให้เป็นรูปธรรม จึงได้ประกาศนโยบาย โรงเรียนใช้ไลปลอดภัยมีคุณภาพ เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยมุ่งเน้นผู้เรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษา มีความปลอดภัย และได้รับการพัฒนาให้มีคุณภาพเป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาที่กำหนดโดยกำหนดจุดเน้นเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาจำนวน ห้า ด้าน ได้แก่ หนึ่ง ด้านการจัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สอง ด้านความปลอดภัย สาม ด้านคุณภาพของผู้เรียน สี่ ด้านคุณลักษณะที่สำคัญของผู้เรียน และ ห้า ด้านโอกาสทางการศึกษา เพื่อให้การดำเนินการของสถานศึกษาเป็นไปในทิศทางเดียวกัน จึงได้จัดทำตัวชี้วัดและแนวทางการดำเนินการเพื่อเป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับการขับเคลื่อน และมอบหมายให้รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประธานศูนย์เครือข่ายการศึกษาขั้นพื้นฐาน และศึกษานิเทศติดตามและประเมินผลการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง จากผลการประเมินการดำเนินการของโรงเรียนในสังกัดจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบห้า โรงเรียน ในภาพรวมพบว่ามีผลการประเมินอยู่ในระดับดี เมื่อพิจารณาเป็นรายด้านพบว่าด้านความปลอดภัยมีคะแนนเฉลี่ยสูงสุด รองลงมาได้แก่ด้านคุณลักษณะ ด้านโอกาส ด้านบรรยากาศ และด้านคุณภาพตามลำดับ มีโรงเรียนที่มีผลการประเมินในระดับดีมาก ที่สามารถเป็นต้นแบบให้กับโรงเรียนอื่นๆ จำนวน แปดสิบเจ็ด โรงเรียน คิดเป็นร้อยละ สามสิบสี่จุดหนึ่งสอง จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และอุบัติภัยต่างๆ จึงได้ดำเนินการระดมทรัพยากรเพื่อจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือนักเรียนโดยระดมทรัพยากรได้จำนวน หกแสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบแปด บาท และช่วยเหลือนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หกสิบหก ราย เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน บาท ดังนี้ เสียชีวิต สิบหก ราย ประสบอัคคีภัย สอง ราย ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สี่สิบเอ็ด ราย ประสบอุบัติเหตุบาดเจ็บสาหัส สาม ราย ได้รับผลกระทบจากความรุนแรงในครอบครัว หนึ่ง ราย สูญเสียอวัยวะ หนึ่ง ราย และถูกล่วงละเมิด หนึ่ง ราย รวมทั้งขับเคลื่อนนโยบายพาน้องกลับมาเรียน เพื่อติดตามค้นหาเด็กตกหล่น และเด็กออกกลางคันในโรงเรียน กลุ่มเป้าหมายจำนวน เก้าสิบเจ็ด โรงเรียน มีนักเรียนกลุ่มเป้าหมายจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ติดตามค้นหาพบนักเรียนตามกลุ่มเป้าหมายครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ คน เข้าสู่ระบบการศึกษาอย่างน้อยการศึกษาภาคบังคับ ทั้งในระบบ นอกระบบ และหน่วยงานทางการศึกษาอื่น จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน และที่มีอายุพ้นเกณฑ์ และจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม แล้วไม่ประสงค์ศึกษาต่อจำนวน ห้าสิบแปด คน นอกจากนี้ยังได้นำสื่อโซเชียลมีเดียมาใช้ในการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ผ่าน Facebook Live เพื่อลดค่าใช้จ่าย และสอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยดำเนินการพัฒนาเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนและครูผู้สอนให้มีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่ การดำเนินการตามโครงการโรงเรียนคุณภาพ ซึ่งเป็นนโยบายหลักของกระทรวงศึกษาธิการที่ต้องการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ได้วางแผนและกำหนดจุดไว้จำนวน สามสิบสาม แห่ง และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้คัดเลือกโรงเรียนนำร่องจำนวนหนึ่งแห่ง คือโรงเรียนบ้านหนองแวงประชาราษฎร์อำนวย โดยทำความเข้าใจกับชุมชนและผู้ปกครอง มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันระหว่างสถานศึกษาและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รวมทั้งโรงเรียนเครือข่าย โดยใช้รูปแบบการใช้ทรัพยากรร่วมกัน และนำนักเรียนมาเรียนรวมกันในบางชั้นบางวิชา ผลการดำเนินการปรากฏว่ามีโรงเรียนเครือข่ายจำนวน สี่ โรงเรียนมาเรียนร่วมกันในชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และบางวิชาได้แก่วิชาภาษาอังกฤษ วิชาภาษาไทย คอมพิวเตอร์ และกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ส่งผลทำให้ผู้ปกครองและชุมชนมีความเข้าใจและมีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นจากการดำเนินการที่ผ่านมา จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยความร่วมมือจากผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่จะต้องร่วมมือในการระดมสรรพกำลัง ความทุ่มเท เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และเน้นประโยชน์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพ เพื่อเป็นทุนมนุษย์ที่สมบูรณ์ ที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ ให้มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไป